ปิดท้ายกันที่งานดีๆ กับงานแถลงข่าว Biotechnology Lab to Market ตอนเทคโนโลยีชีวภาพ สู่นวัตกรรมไล่ยุง และผลิตภัณฑ์ความงาม โดยการสนับสนุนของโปรแกรม ITAP สวทช โดยงานนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย แต่จะมีอะไรเป็นไฮไลท์พิเศษนั้น ต้องไปติดตามกับงานอีเวนต์สุดท้ายของวันนี้กันค่ะ
ค่ะที่มาที่ไปของเบลลิสนะคะเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์ตอนนี้ที่เราเริ่มในการจัดจำหน่ายตัวแรกนะคะเป็นครีมมาร์คซึ่งเป็นสโลแกนที่บอกว่าหน้าเด้งภายในคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะในช่วงเบื้องต้นค่ะ เราได้เริ่มในการที่จะพูดคุยกับนักวิจัยนะคะนักวิจัยซึ่งเป็นผู้ที่คิดค้นในเรื่องของสารสกัดข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งมานำมาอยู่ในส่วนของครีมแล้วก็สบู่ที่เรากำลังจัดจำหน่ายในปัจจุบันนะคะค่ะการตลาดในปีหน้านะคะเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายที่มากขึ้นนะคะอย่างเช่นนะคะเราเข้าไปอยู่ในส่วนของร้านค้านะคะร้านค้าชั้นนำต่างๆในร้านสุขภาพอยากให้ทุกท่านนะคะลองเปิดใจนะคะสนใจดูว่าเบลลิสเป็นยังไงขายง่ายยังไงนะคะมีตัวการันตีหรือว่ามีผู้การันตีอีกมากมายค่ะ www นะคะ bellisthailand.com ค่ะ
And I will never ask you.